เป็นคนชอบคนร้องเพลงหมอลำ
ออกมา
ประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นรายการต่างๆนานาแต่คือมันยังไม่ไปถึงฝั่งฝันสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเวทีเนี้ยเหมือนแบบเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้หนู
เขามีแม่เหล็กบางอย่างที่ดึงให้เราดูโชว์เขาจนจบ
แม่คือแรงผลักดันในชีวิตของหนู ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยคุณแม่ก็จะคอยอยู่ข้างตลอดเวลา ทุกอย่างก็คือคุณแม่นี่แหละค่ะคือที่สุดในชีวิตเนี้ย
และนี่คือ TGT 08น้องไมค์วิภาวีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สาวคนดำคืนน้อง ไอเดนอ ติดจองไปต้นปอ สายผู้ฟังลำเพลิน โปรดสงสารอีน้อง ผู้ลำร้อง แม่ต้องมา At first I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights and drinking how you did me wrong. And I grew strong, and I learned how to get along. And it's on your back from on this fate. I just walked into fire here with that I look upon your face. I feel ashamed that's to block. I just to make you live your feet. If I have no for just 1 second, you did back too much to me. Go on now, go walk out that door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. What you do, I love who try to hurt me with goodbye. This thing I humble, this thing I lay down and die. Oh, go on now, go on. Walk out that door, just turn around now, 'Cause you're not welcome anymore. What to do one who try to hurt me with goodbye. You think I humble? You think I lay down and die? I will survive. Yeah. Do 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 do. Oh, I will survive.
โอ้โห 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 โอ้โห
ไม่อยากให้ไปค่ะ
ใจเย็นนะฮะมีการลูบคลำนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องไมค์ครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
พลังเสียงในตรงนี้นะนี่นะฮะ
ต้องบอกว่าวันนี้ น้องไม้สวยขึ้นเยอะเลยนะครับผมเผ้าสวยมากวันนี้
โอ้ยผมสวยมากเอาละ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ ถามกรรมการดีกว่าครับ เริ่มจากอาหนิงก่อนเลยครับ
ผมก็อยากจะมีชีวิตอยู่นะครับเพราะมี7หนุ่มหล่อๆนะครับ
คิดเหมือนหนูเลยค่ะ
ครับ
ก็แค่นั้นนะคิดเหมือนกันละ
ครับ
ครับ คุณพอชิตาแล้วครับ
เชิญครับ
คราวที่แล้วก็ร้องเพลงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่า
แต่ใส่ความแรงความเลิศความเป็นเพลงอีสานมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
คราวนี้จะเต้นแรงกว่านะฮะ
อืมเราเห็นความเป็นอีสานมากขึ้นเนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่าคนทางบ้านจะชอบหรือเปล่าแต่เราชอบนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราชอบ
โอ้โห ตายแล้วฮะ
ครับ
ถ้าหนูไม่เกรงใจเพื่อนฝูงว่าหนูลงไปแล้วนะคะเนี่ย
ลักษณะนี้เรียกว่าเพลงเดิมแต่เติมลูกกระแดะเข้าไปครับ
ถูกต้องค่ะ เสียงกระจางว่าจะค่ะ
โหวตกันใหญ่เลยตอนนี้
ครับคุณพินโยฮะ
เชิญครับ
คือมันเป็นตัวตนของหนูด้วยค่ะ คือ
โทษฮะอันนี้เขาตื่นเต้นหรือเธอเมากระแช่ครับ
หนูอยากแสดง
คุณพินโยเชิญฮะ
ไม่ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่านิดนึง ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อเข้าไปรอบนู้นจะถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ฝากให้พัฒนาอีกนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
คือมาวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะชนะเลิศหรือไม่ชนะเลิศไม่สำคัญเลยค่ะ แค่ให้ทุกคนในห้องส่งและทุกคนทางบ้านมีความสุขกับการแสดงของหนูแค่นี้หนูมีความสุขที่สุดแล้วค่ะ นี่พูดจริงๆค่ะ เอามาจากใจเลย
TGT 08น้องไม้วิภาวี
เอาละครับเชิญเลยครับ และก็อย่าลืมนะครับสำหรับผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะฮะถ้าเกิดว่าชอบเธอจะให้เธอเข้ารอบ final เนี่ยนะครับ TGT 08 นะฮะแล้วก็ส่งมาที่ 483 นะครับ 8999